เที่ยวท่าแขกอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ มาชิมร้านเฝอข้าวเปียกนะคะ ที่ท่าแขกนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบบลับๆ ลับๆ ลึกๆ หน่อยนะคะ ก็ต้องเป็นคนพื้นที่นะคะ พามาชิมมากินนะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าร้านนี้นะคะ เขาจะแบบว่ามีความพิเศษก็คือว่าร้านนี้คือแบบเขาจะต้มเป็นหม้อต่อหม้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผักเครื่องเคียงของเขานั้นนะคะ ใส่ผักแค่อย่างเดียวทุกคน แล้วก็สังเกตดูนะคะ เส้นเขาก็จะเป็นแบบเล็กแปลกๆ ใช่ไหม แต่ขอบอกเลยนะคะ ว่ามันอร่อยมากๆ มันกลมกล่อมมากๆ เลยนะคะ นี่เขาก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็คนๆๆๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มันแบบมันอร่อยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครมาท่าแขกเนี่ย คือต้องแวะเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ลึกหน่อยนะ ลองถามคนพื้นที่กันดูนะคะ ทุกคน คิดถึง